สวัสดีครับ มาเบิ่งใส่กับดักหนูกับบ่าวสอนเด้อครับเด้อ มื้อนี้เด้อ มาเบิ่ง บ่าวสอนเจอทางหนูพุกพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสอนก็ใส่กับดัก กับดักใส่หนูพุกเด้อครับเด้อ น่าจะมี บ่าวสอนว่าเห็นทางใหม่ๆ นะ ใส่ไปหนึ่งราง ว่าสิหมานบ่ เบิ่งกันนะครับเด้อ โชคจะหมานบ่ วิธีใส่ก็เฮ็ดง่ายๆ เด้อมื้อนี้ เฮ็ดแห้วดีพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดง่าย หนึ่งรางแล้วก็อีกรางหนึ่งก็ตามมาเด้อครับเด้อ มาเบิ่ง <coughs> ใส่ไปทั้งหมดสามราง ว่าสิหมานบ่ มื้อนี้มาล่าหนูกับบ่าวสอน ใส่กับดักหนู หมานอยู่บ่มื้อนี้ ได้ละ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ พ่อแม่พี่น้องเด้อ ข้าวกำลังอันนี้ไหม ข้าวกำลังสุก หนูมันลงมากินข้าวที่นี่ นี่อยู่นี่ อยู่นี่อีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวบ่าวสอน มันน่าจะเป็นทางมันขึ้นมาเห็นเก็ดข้าว กินข้าวเต็มอยู่ นี่ข้าวหล่น ดักทางมันไว้ หนึ่งละ สองหลังแล้วพ่อแม่พี่น้อง สองหลัง อีกหลังหนึ่งก็ใช่แล้ว ตามมาเบิ่ง หลังที่สาม ใส่อยู่นี่ นี่ อาจจะเป็นทางมันแล่นผ่านนี่นะ จุดแปนเบิดพอ นี่ฮูมันอยู่นี่ ฮูมันอยู่ เห็นหลายมื้อแล้วล่ะ บ่ได้มาใส่ นี่นะ แต่ว่าตอนใส่บ่าวสอน มันบ่มีไผจับกล้อง ก็เลยบ่ได้ให้เบิ่งนะครับเด้อ ก็เลยบ่ได้ สามรางบ่าวสอนใส่ ว่าสิหมานบ่ เบิ่งนำกันเด้อ ลองใส่เบิ่งสามอันก่อน หมานอยู่บ่ แต่ว่าเห็นพี่ๆเขาใส่ได้อยู่เด้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อ บ๊ายบาย ขอบอกขอบใจหลายที่แวะเข้ามารับชม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บ่าวสอนด้วยนะครับเด้อ มื้อนี้มาใส่กับดักหนู บรรยากาศข้าวพู้นนะ ข้าวสุกหนูมันหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้มาหาปลา มื้อนี้มาใส่แห้วหนู ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อ